สวัสดีจ้าอีดอกวันนี้เจ๊มาตอบคอมเมนต์หนึ่งที่เจ๊ได้เอา เสือสูบไดอะซิลไปทำการคว้านนะ หลังจากที่ไปทำการคว้านมาก็ลงคลิปให้พี่น้อง FC ของเราได้ดูในใจ FC ทีนี้ก็มีคอมเมนต์เม้นเข้ามาว่า เอาไปคว้านทำสากกระเบืออะไร ในเมื่อคว้านแล้วมันแพงกว่าซื้อเสือสูบใหม่กระบอกสูบใหม่อ่ะนะฝากไปถึงคอมเมนต์นี้นะ ฟังดีๆนะไอ้หนูนะ ฟังดีๆนะไอ้หนูนะ เสือสูบไดอะซิลสปาร์ค135 2009คว้านไม่เกิน800คิดยังไงว่ากระบอกสูบเสือสูบใหม่ ถูกกว่าไปทำการคว้านฝากให้คิดนะ อันนี้ประเด็นที่หนึ่งเลยนะ ทีนี้เรามาพูดถึงอีกประเด็นหนึ่งนะอีกประเด็นหนึ่งนะ เรื่องของกระบอกสูบไดอะซิลนะ ถ้าหากว่าเราไปทำการซื้อกระบอกสูบ ของเทียมนะ มันมีขายเนี่ยกระบอกสูบพร้อมลูกพร้อมแหวน ในราคา 700-800นะ ในราคา 700-800ตามแอปเนี่ย ถามก่อนนะว่า แหวนที่มันมากับชุดลูกสูบเนี่ย ที่เราไปซื้อตามแอปที่มันแถมมากับกระบอกสูบเนี่ย ถ้าเป็นรถเกียร์ธรรมดาโอเค เราบอกเลยว่ามันใช้งานได้ประมาณ1 ปีแหละ ปีกว่าๆขึ้นอยู่กับคนรักษาด้วย แต่ ถ้าเป็น ชุดแหวนลูกสูบที่แถมมากับเสือไปใส่รถออโต้เท่าที่เห็นมันอยู่ราวๆ3 เดือน 4 เดือน แล้วแต่ว่าคนจะใช้งานหนักไม่หนักมันจะเริ่มออกอาการกินน้ำมันเครื่องนะทางนี้ทางนั้นนะมันขึ้นอยู่กับการบำรุงรักษาด้วยแล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ยี่ห้อด้วยแต่ ยังไงยังไงถ้าเทียบระหว่างคว้านกับเปลี่ยนกระบอกสูบใหม่ระหว่างคว้านกับเปลี่ยนกระบอกสูบใหม่คว้านยังไงก็ถูกกว่ากระบอกสูบใหม่ราคาเริ่มต้นของการคว้านมันอยู่ที่500 บาทขึ้นไปนะถ้าคว้านพร้อมลูกพร้อมแหวนแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่พื้นที่ด้วย ถ้า ตีเปลี่ยนกระบอกสูบเหล็กถ้าสวมกระบอกสูบเหล็กเนี่ยสมมุติว่าเขาบอกว่าคว้านไม่ได้ต้องใส่ต้องสวมกระบอกสูบเหล็กแน่ในกรณีแบบนี้สวมกระบอกสูบเหล็กมันจะแพงกว่าซื้อเสือสูบของเทียมก็ไปพิจารณาเอาเพราะว่าการสวมกระบอกสูบเหล็กมันหลักพัน มันหลักพันแต่ว่าเราก็ได้ลูกสูบ ยี่ห้อดีๆแบรนด์ดีๆตามที่เราอยากจะได้แต่ถ้า แต่ถ้า เราจะซื้อ เสื้อสูบของเทียม ราคามันก็ถูกกว่าการตีกระบอกเหล็ก นะราคามันถูกกว่าแน่ๆแต่ลูกสูบแหวนเราต้องมาซื้อใหม่อีกชุดหนึ่งนะราคามันก็เท่าๆกันเลยกับตีกระบอกสูบเหล็กก็พิจารณาเอานะ สำหรับคนที่เม้นเข้ามาบอกว่าคว้านเนี่ยมันแพงกว่าซื้อกระบอกสูบใหม่ต่อให้เป็นของเทียมคว้านยังไงก็ถูกกว่า นะแต่ถ้าสวมปลอกยังไงยังไงของเทียมก็ถูกกว่าสวมกระบอกสูบนะ เอาละนะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะอันนี้ฝากด้วยก่อนที่จะเม้นนะให้ไปทำการ ตรวจเช็คราคากระบอกสูบใหม่ก่อนนะของแท้ นะให้ไปเช็คราคาของแท้ก่อนไม่ต้องเอาของเทียมมาการันตีของเทียมยังไงยังไงก็แพงกว่าคว้านนะจ๊ะ FC เอาฝากไว้เท่านี้สวัสดีจ้า